สวัสดีคร
สวัสัดีครับ
บ วันนี้อยู่กับผมนะฮะ รายการไอเฮียเดย์ by เดย์ทุกที่ครับวันนี้ผมอยู่กับพี่ชายผมคนหนึ่ง
ครับผม
ซึ่งพี่ชายผมเนี่ยเป็นผู้ที่เชี่ยวชาญ ในการชิม
ใช่
ไม่ว่าจะเป็นกาแฟเบียร์แอลกอฮอล์ต่างๆ
เหล้า อ่าใช่ครับใช่
ต้อง พี่ชายผมคนนี้ แล้ววันนี้คือผมในส่วนตัวเป็นคนชอบทานกาแฟอยู่แล้ว
ครับ
วันนี้เราจะมาทำกาแฟกัน ดริปกันเองเลย
อ่า
และครั้งแรกด้วยนะ
ครับ
ดูมาจากแค่ในอินเทอร์เน็ตเฉยๆว่า มันจะทำยังไงวะพี่ ความเป็นไปได้ให้เราลองหาเม็ดกาแฟแบบนี้มาทำกันไหม
ครับ
ซื้อเตาซื้ออุปกรณ์มาเรียบร้อย เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันครับว่า กาแฟจะออกมารสชาติเป็นยังไงนะ
จะกินได้หรือเปล่า <laughs> โอเคขั้นตอนแรกอย่างนี้ก่อนเราต้องมีเม็ดกาแฟก่อน
เดี๋ยวมา test กัน เม็ดกาแฟ
ใช่
อันนี้เป็นจากประเทศอะไรพี่แนะนำ
ที่พี่ดูมานี่อันนี้เป็นของอินโดนีเซียนะนี่น่าเป็นของอินโดนีเซียใช่
อินโดนีเซีย อันนี้คือลองนะฮะ ไม่ได้ใช้กาแฟไทยอะไรเงี้ย
เป็น ใช่ครับ ใช่อันนี้ไม่ได้โฆษณานะครับ
ไม่ได้โฆษณา หรือจะให้ค่าโฆษณาก็ได้
อืมหอมหอมหอม
เฮ้ย ไม่เหมือนอันนี้
อันนี้เป็นเม็ดกาแฟคั่วลอง
เดี๋ยวพี่แถมฟิล์ม
ลองลองลองเปิด ลองใส่
นี่อ่ะกล้องไม้ใกล้ครับ
นะครับนี่นะครับ
กล้องไม้ใกล้
นี่จะเป็นเมล็ดกาแฟคั่วนะครับ
นี่
นี่ขาดผ่านกรรมวิธีในการคั่วมาเรียบร้อยแล้วนะครับเรามาใส่ในเครื่องบดนะ
อันนี้เขาเรียกว่าเครื่องอะไรพี่
อันนี้จะเป็นเครื่องบดเมล็ดกาแฟนะครับ นี่เราใส่เข้าไป
แล้วพอบดเสร็จมันจะอยู่ไง
เนี่ยไปอยู่ในลิ้นชักข้างล่างครับ
อ๋อ
นี่จะเป็น
ถ้าอย่างนี้เราใช้ลิ้นชักตู้เสื้อผ้าอย่างนี้ได้ปะ
เอ้ยได้สิ <laughs> จะบ้าหรือ
นี่อันนี้คือการเขาเรียกว่าอะไร
อันนี้เป็นการบดครับ
บด
เป็นวิธีการแบบเป็นแมนนวลแมนนวลก็คือการใช้มืออ่าใช่เท่ๆนะ
ก็เท่ๆหน่อยเหมือนสมัยก่อนอะไรอย่างนี้นะไม่ต้องใช้เครื่อง
ใช่ ใช่ครับ
เฮ้ย เสียงดีเสียงดี
แล้วก็เหมือนเครื่องบดหมูบดอะไรเงี้ยบด
เครื่องมันบดได้จริงปะ หรือมันทำโชว์
บด บดได้จริงครับพี่บดได้จริงครับบดได้จริงครับ
บดได้จริงฮะ
จริงครับ
ถ้ามันจะไหลไปอยู่ในกล่องข้างล่าง
เดี๋ยวจะไหลไปอยู่ในกล่องข้างล่างครับ
เดี๋ยว
อ่ะลองบดดูไหม
ระวังขอ
ไม่พี่เมื่อยแล้ว
เฮ้ยมัน ไม่อยู่ แต่ก็ถ้าทางที่ดีก็ซื้อกินไวกว่าฮะ
มันไม่ได้อารมณ์อ่ะ
อ่า
ถ้าสมมติว่าใช้วิธีบดวิธีอื่นได้ไหม
ใช่
คือหน้าตาแบบผมเนี่ย
จริงๆแล้วใส่ครกใส่สาก
ใส่ครกตำอะไรอย่างเงี้ย
เออนะน่าจะไวกว่านะเครื่องปั่นอะไรเงี้ย
<laughs> จริงๆมันก็น่าจะได้นะมันน่าจะ เออมันน่าจะได้
แต่เอ้ยแต่มันอาจจะคนละรูปแบบ
เฮ้ยนี่ไง
ไม่มันทำได้นะแต่อาจจะกินไม่ได้
จะหมดแล้วนี่ไงนี่ไงเนี่ย
อ๋อ ไม่มันไอ้นี่มันอาจจะเป็นแบบว่า พอหมุนไปแล้วมันจะ
เดี๋ยวเปิดดูก่อนนี่เปิดดู
กรรมวิธีมันอาจจะไม่เหมือนกัน ความละเอียดอะไรเงี้ย
ลุ้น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 
เฮ้ย
นี่
พอแล้วเต็มแล้ว
เอ๊
เห็นยัง
หน้าตาด
เฮ้ยกี่เม็ดอะได้เยอะนะได้ช็อตหนึ่งวะ
ี
นี่ครับ
อย่างนี้ได้ช็อตหนึ่งเลยเหรอพี่
นี่คือเมล็ดกาแฟ ได้ประมาณช็อตหนึ่งครับ นี่แล้วก็มาเปิด
อ่า
ขั้นตอนต่อไปฮะ
นี้เรามาใส่ในหม้อกาแฟนะครับ
นี่ตวงใช่ไหม
อ๋อนี่เป็นหม้อกาแฟเหรอฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ต้องหาช้อนตวง
เอาที่ตักนี่
เป็นหม้อแรงดัน ตรงนี้เราต้องใส่น้ำขอน้ำเปล่านะครับ
น้ำเปล่า
น้ำเปล่าน้ำก๊อกอ่ะ
บ้าเลย
น้ำก๊อกอ่ะ เอาสูตรดีนะครับ
คือเดี๋ยวผมกับพี่ต้นจะสลับกันนะ
ใช่
ว่าใคร
ว่าของใครกิน
เปลี่ยนใครขอเปลี่ยนกินเหรอ
ของใครกิน
สูตรพี่ปกติใส่อะไรใส่นมเท่าไหร่ใส่
ของใครจะอร่อยกว่ากัน อ่าใส่สอง
น้ำตาล2 2 2
สองสองใช่สองสอง
อ่ะผม3 2 3
อ่า
อะไรวะ อะไร
ของพี่หนึ่งสองสามดีกว่า
กาแฟ3นม2 น้ำตาล 3พี่เคยดูโฆษณาปะเนี่ย
แล้วอะไรอีกสาม
ชูรสหนึ่ง
เคยดูโฆษณาปะ
ชูรสด้วยเหรอ
เฮ้ยบ้า
มันจะได้กลมกล่อมไง
ขอ
เดี๋ยวผมหาน้ำเปล่า
ขอน้ำเปล่าหน่อยครับ
ให้เองฮะ
ใช่ครับ
นี่น้ำนะ น้ำนี้น้ำไม่ธรรมดา
เป็นน้ำอะไรครับ
น้ำบ้านอีทโปลาซอน
อ๋อ รสชาติเป็นยังไงครับ
ก็จะมีกลิ่นข้าวแต่งอยู่ด้วย
ทำอะไรกันพี่แอนนี่บอก
ไร้สุดเหรอ
ใช่
วันนี้มาดริฟกาแฟครับ
นี่
ดริปกาแฟ
นี่แล้วเราก็เอานี่ครับ
แบบมั่วๆกันนะพี่แอนนี่
แล้วเราก็ เฮ้ย
เฮ้ยเยอะไป
เฮ้ยไหนบอกว่าเรียนมาแล้วไง
เดี๋ยวมัน
ถ้าเรียนมาแล้วจริงๆก็ไม่ได้
ต้นเขาบอกว่าอย่าใส่เยอะ
เออนะพี่รู้พี่เรียน
มันล้นเนี่ย
ต้นในคลิปเขาบอกว่าอย่าใส่เยอะใส่ 3/4
มา เอาเหรอ เอาเหรอ
อ้าวนี่เรียนมาจริงไหมเนี่ย
ไม่งั้นมันจะแบบพุ่ง
เอานะเด
เออมันจะพุ่ง
คงหลายปีแล้วนะคงลืมโอเค
อันนี้นี่เป็นสูตรพี่นี่เป็นสูตรพี่สูตรพี่อันนี้สูตร
นี่
เออเอาลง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 
เททิ้งเลย
นี่ใส่นี่ดีกว่า
เกิดการเททิ้งนะครับพอละ
อ่า
เอาทิชชู่ออกหน่อย
นี่ครับ
เดย์ไปเล่นตรงนู้น
ใครอ่ะ
พี่แอนนี่ เดี๋ยวเสียคอนเซปต์เดย์ทุกที่นะต้องมี
อ่ะ อ่ะเดี๋ยวเปิดแก๊ส
เมื่อกี้
เฮ้ยถอยถอยถอย
เมื่อกี้เกิดเหตุการณ์กัน
เดี๋ยวเมื่อกี้เดี๋ยวมี
เหตุการณ์
insert ให้ดู นี่เป็นอุปกรณ์เฮ้ย เป็นมะเนี่ย
เป็น
เอาลองกินดูก่อนดีกว่า
เป็น ผิดอะไร
ดูท่าเปิดแก๊สก็น่ากลัว
เฮ้ย
เฮ้ยมืออาชีพดีกว่า
ไม่ดีอ่ะ
เฮ้ยอันนี้อ๋อ
ไม่ดีอ่ะ
อันนี้เป็นเตาแบบว่าใช้ต้มอันนี้โดยเฉพาะเลยเหรอพี่
ใช่
ต้มได้หมดอ่ะ
พกพาไปได้ทุก
แต่จริงๆก็ใช้ได้
เหรอ
ที่
มันเป็นเกาแต๊ดภาคสนาม
ไปนอนเต็นท์เนาะ
เตาแก๊ส
น่าเหรอ
เตาแก๊สก็มา เป็นเตาแก๊สภาคสนาม
ใช่ใช้สำหรับก่อสร้าง
อันนี้ใช้เวลาประมาณกี่นาที
อยากเล่น
ก็จนกว่าน้ำจะเดือดครับ
ถ่ายด้วย
ฮะ
มันจะขึ้นมาข้างบนเหรอ
หรือว่าน้ำมันน้อยวะ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
นี่มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยมาแล้วนี่ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
อ๋ออย่างเงี้ยเหรอ
เนี่ยพอ
กาแฟ
นี่กาแฟดำนี่
มันเดือดแบบนี้
นี่แหละกาแฟขึ้นมา
อ๋อ อันนี้คือที่ดิฟมานี่มันคือกาแฟแบบนี้เหรอ
ถูกต้องใช่ครับ
หอมมากเลยอ่ะ
มันจะ
เฮ้ย
มีไส้กรองข้างใน
อืม
ได้กลิ่นไหม
ก็คือมันเดือดจนล้นขึ้นมา
จะหอม
ใช่
ใช่ครับมันเป็นแรงดันที่จะเดือดขึ้นมาที่ผ่าน
อืม
พี่แอนนี่ส้มตำสั่ง
กาแฟ
นี่ฮะเรามาดูนะอันนี้
ได้แล้วนะ
เป็นการเดือดของน้ำข้างใต้นะฮะ
ที่ลูกที่ลากมากินไปเมื่อกี้
แล้วก็ จะพุ่งขึ้นมา
ผ่านชั้นกาแฟขึ้นมาใช่
เออ
กว่าจะได้กินก็
ไอ้เป็นเท่ดีว่ะ
ก็เหมือนเป็นกระบวนการของ
มีขั้นมีตอน
กาแฟสดอะที่เขาเรียกว่ากาแฟ
อย่างนี้เปิดรับสอนไหมเปิดรับสอนไหม
ตอนนี้ยังไม่เปิดครับใช่ใช่ใช่ยังไม่เปิดครับ
ยังไม่เปิดนะ ร้อยชัวร์นี่
ไม่ไม่ใครจะมาเรียน
ส่งคอนสารแก้วหนึ่ง
โอเค
อ่ะ
ระวังร้อนนะคะ
แก้วนี้ต้นมันจะได้มองเห็น
นี่ แค่นี้นะครับ
อะไรต่ออย่างเงี้ยทำอะไรต่อ
อัศวินแล้ว
เดี๋ยวไว้นี่ก่อนเดี๋ยวไว้ก่อน
โอเค ใส่กาแฟ อันนี้ก็จะได้เป็นอเมริกาโน่นะครับ
มาดูใกล้ครับมาดูใกล้
โอ้เอาเข้มเลยเหรอ
สำหรับคนที่ไม่กินหวาน
เฮ้ย
จริงๆก็ใช้ได้เลย
เรื่องจริงอ่ะ
เฮ้ยจริงๆเดี๋ยวแป๊บนึง
อันนี้คือการดริปกาแฟมีแค่เนี้ย
มีแค่นี้
เหมือนกาแฟดำไง
ส่วนมากต่างประเทศ
มีแค่นี้
เหมือนกาแฟดำที่เรากินอ่ะ
เขาจะกินอย่างนี้เลย
ใช่ถูกต้อง
แต่คนไทยเขาจะมาปรุงแต่ง
มาปรุงใส่เอา ก็อันนี้ใครจะเป็น
ตีฟองนมให้พี่หน่อย
ตีฟองนมหน่อยนะ อันนี้เป็นนมนะครับเป็นนม
ต้องตีใส่แก้วชมพู
นมญี่ปุ่น
เปลี่ยนแก้วหน่อย
ถูกปะ
นมอะไรนะครับพี่เป็นนม
นมฮอกไกโด
ฮ
ฮอกไกโดนะครับ
ฮอกไกโดนี่ประเทศอะไร
ญี่ปุ่น
<laughs> ดูแค่นี้ก็รู้แล้วว่าเดย์ทุกที่ฉลาดขนาดไหน
นี่ เดตีนมเป็นปะ
ฮะ
ตีนมเป็นไหม
ปกติถนัดดูด
โอเค นี่คืออุปกรณ์ นี่อุปกรณ์ใช้ในการตี
อ๋ออันนี้คล้ายๆเครื่องหนึ่งที่ผู้หญิงทั่วไปชอบใช้
ไม่ใช่ไม่ใช่อันนั้นใช้ผิดวิธีอันนั้นผิด
ไม่ชอบทุกคน
นี่มันจะมี
วิธี
step ของการใช้นะ
อันนั้นใช้ผิดวิธี
เลเวล 1ก็แล้วจะแบบ
วิธีการคล้ายๆกันคือใช้สายให้ถ่าน
ใช่อันนี้เป็น
อ่าน
แล้วใช้มือ
ใช้คนละที่
คล้ายกันคืออะไร
ทำไมรู้อ่ะ
ไม่เครื่องตีไข่ไงที่พี่ดามพูดอ่ะ
เนี่ย แต่อันเนี้ยมันไม่มีระดับปกติมันจะมี 1 2 3 ระดับของ
อ่า ใช่ใช่
เดคิดลึกกันเนี่ย
ที่ผู้หญิงเขาจะใช้เครื่องตีไข่
โอ้ยพอแล้วอันนี้เครื่องตีฟอง
เนี่ย โอ้โหเนี่ย
มันเลยกาแฟไปเยอะแล้วอันนี้
ตีขนาดนี้แป๊บเดียวเนี่ยตีขนาดนี้แป๊บเดียวเสร็จเลยนะ
เครื่องตีไข่
นมเนี่ยแป๊บเดียวฟองขึ้นเลยเสร็จเลย
เสร็จเลย กะฟองเสร็จเลย
ฟองเสร็จเลยเนี่ยดู
เนี่ยนะฮะ
ผู้สั่นแรงจัง
เฮ้ย
ดูควันนะคะ
นี่คือฟอง
แต่ตอนนี้ฟองเริ่มขึ้นมาฮะ
เออฟองทั่วไม่ได้ละเมื่อกี้มันไม่
โอเค
อ่า
นี่คือการตีฟองครับแล้วก็
มาแล้ว ทำไงต่อ
น้ำตาลเรามีไหม น้ำตาลหรือนมข้น นมข้นนมข้นขอนมข้นดีกว่า
น้ำตาลเราตรงนี้มีปะ
นี่น้ำเชื่อมพี่ก็มีนะ
ขอนมข้นดีกว่า
เออเอาน้ำเชื่อมเลยดีกว่า
เขามีน้ำตาลปี๊บไหม
นมเชื่อมดีกว่า
โอ้โหขี้ทะลักเลยขนาดนี้เลยเนี่ย ดูฮะ ดูลูกอีทปองลางขี้ผ่านกางเกงลงมาครับ
เย็นนะ
ใส่ในนมครับนมข้นครับ
โอ้นมข้นบ้านนี้ก็นี่นะฮะ
เฮ้ยสาต้น
ดูฮะ ดูนมข้นบ้านนี้นะครับ
นี่ครอบครัว
นี่คือโคตรข้นนะฮะ
แบบบ้านๆครับครัวแบบบ้าน
ไม่บอกก็ต้องเชื่อว่าบ้านศิลปินจะมีนมข้นขนาดนี้
จะบอกว่าพัตเตอร์อาจจะเลียช้อนแล้วก็ใส่ก็ได้
<laughs> นี่ถ้าเป็นราชบุรีนะบ้านผมก็เรียกว่ากังฮะอย่างเงี้ยเขาเรียกนมกัง ดู เทนี่แทบไม่หยดเลยนะฮะ นี่ แต่ไม่เป็นไรอันนี้ทำกันเอง
ๆอันนี้
ไม่ได้ทำขายใคร
ใช่ครับใช่
แต่เตอร์เลียไปแล้ว
โอ้ยแต่น่ากิน
อ่า
นี่เป็นกาแฟดิบ
หอมมากเลยตอนนี้หอม
ฟองเริ่มหายไปแล้ว
อุ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยจุดไฟเหรอ
เขาเสียนจริงเหรอเนี่ยคนทำอะ
เอาไป
เขาจะเอารูปหัวใจนะพี่เทอย่างนี้มันจะเป็นรูปหัวใจได้ไง
มันต้องมีไฟ อ้าวเหรอ อ้าวเหรอ มา
เอาเป็นรูปดอกไม้
ต้องสั่นมือ
สันหิวเหล้า
โอ้โห
สั่น
ของขาดครับ
ต้องใส่ริมเปล่าต้องเทริม
โอ้ เนี่ยฮะดอกไม้ฮะ
ริมขอบริมขอบโอ๊ย
ดอกไม้ผู้เชี่ยวชาญ
อะไรเนี่ย
นั่นไงดอกไม้สามจุดไม่เห็นเหรอ
ดอกไม้
ได้แล้วครับ
โหย
เข้มกว่านี้
อ่าฮะ
ได้อีกนะ
ได้อีกใช่ไหม
เนาะพี่เนาะ
ถ้าเอาเข้มกว่านี้ใช่ไหม
ในกาแฟ
ใช่เนาะ
ก็เติมกาแฟเข้าไป
ต้น
เป็นไง
อร่อย
ยังไม่ได้ชิม
ร้อน
เอ้ยแต่ถ้าเป็นหนูชอบเข้มกว่านี้ไงอร่อย
ระวังจะนอนไม่หลับ
อร่อยนะพี่มันกลมกล่อมจริงแต่ว่า จริงมัน
เข้มได้อีก
ให้เข้มได้อีก
ไม่เพราะหนูกับเดย์อ่ะเป็นคนกินกาแฟดำ
อ่ะ
อ๋อกินกาแฟดำไม่กิน
อร่อยกลมกล่อมพี่น้ำลองชิมไหม
ได้
จริงๆก็แบบนี้แหละจริงๆก็แบบนี้
จิบจิบ
กลัวพี่ไม่ได้
จิบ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 
จริงๆ กินชาไทยยังไม่
เนี่ยที่พี่เอสมี
นี่แก้วพี่เอ็นเลย
หลับเลย
อ่ะก็ผ่านไปแล้วสำหรับแก้วของพี่
ชิมนิดเดียวไม่ต้องหมด ไม่ต้องหมดแก้วนะ
ต่อไปเป็นคิวผมละ
ก็ ก็เดี๋ยวพี่ก็ขอเฉลยก่อนแล้วกันนะ
ไอ้
เนี่ย
ว่า
ไม่เคยทำมาก่อนเลยครั้งแรกครั้งแรก
ทำไมต้น
จะกินนมแรงมากเลย
ที่ทำมาทั้งหมดทั้งมวลนี่คือมั่วนะครับมั่ว
อันนี้กาแฟน้อย
คือเราอยากจะไม่คือวันนี้ผมก็แค่เข้ามาเที่ยวเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยแหละแต่ว่าพี่ต้นเขาจะลองดิฟดูก็เลยไหนถ่ายดูดิ
เอาเลย พอดีซื้ออุปกรณ์มาใหม่
ต้องลอง
นี่ต้องตีแบบนี้ฟองเยอะเลย
เอาละ ทั้งหมดทั้งมวลคือต้นมั่วพี่
เนี่ย โอเคจบแล้วของพี่ต้น นี่ฮะต่อไปก็เป็นกาแฟที่ผมเตรียมเข้ามานะฮะ
มา อันนี้จากประเทศอะไรครับเมล็ดกาแฟ
นี่เป็น อันนี้เป็นของไทยฮะ
อ๋อของไทยนะ
อยู่บนดอย
คุ้นมากเลยนะเนี่ย
อันนี้เป็นเม็ดอันนี้อาจจะเป็นเม็ดกาแฟยาวๆฮะแต่จริงๆเขาจะมีเม็ดเล็กๆอยู่ข้างใน นี่ฮะเม็ดกาแฟ
อืมพี่ว่าไม่ใช่ไม่ใช่
รสชาติอาจจะร้อนๆหน่อยร้อนๆหน่อย
มันจะ อันเนี้ยผมจะทำให้พี่กิน
นะ
เมื่อกี้ลองกาแฟหลอนหรืออะไรหลอนเนี่ย
อ่า
ดิบหมัดมา
โอเค
ร้อนนะ
ไอ้นี่เราไม่ต้องล้างใช่ไหมพี่
ไม่ต้อง เอ้ยหน่อยก็ดีเพราะเมื่อกี้รสชาติกาแฟมันเปรี้ยวใช่
มันเปรี้ยวนะ
ออกน้ำ
ผ่านน้ำ
เสียงแมวเหรอ มันก็เสียงวัว
พี่เมียกะเพราเหรอ
กะเพราเนื้อ
อ๋อ
โคขุน
อ๋อผัดกะเพราอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ พี่
เนื้อพี่เอาไปเก็บไว้เหรอ
กะเพรา
อะไร เอาเนื้อไปเก็บแล้วเหรอ
สั่งกะเพรากินดีกว่า
นะ
ใช่ พี่น้ำกะเพราเนื้อสองสาม
โทรได้ที่เบอร์เลยฮะ อ้าวเงียบอีก
086
<laughs> เดี๋ยวอยู่ดีเปลี่ยนเรื่องคุยเอาตั้งตัวไม่ทัน
086 086 ฮะ
เออ3728918
อ่ะเรียกตัว
372
8918
8918โทรมาได้เลย
โทรหาต้นล่ะ
ก็โทรหา
044
044
444
สี่สี่สี่
444โคตร 444
สี่สี่สี่
ใครอยาก
ใครอยากโดน4โทรหาต้นสาย4คุณจะได้รู้ว่าการโดน4หมายถึง4ครั้ง4ทีที่จะได้เจอกัน
ใช่ ว่าจะเป็นยังไง
ไปเรื่อยเลย เนี่ยคนที่เขาดูไลฟ์สดอยู่เนี่ยเขาคงแบบพวกมึงนี่ไร้สาระ
ไม่มีแล้วไม่มีสักคนเลย
<laughs> เฮ้ยบ้านมันดีเลย
ไม่พี่ปิดเฉพาะฉัน
อ่ะช่วงนี้ดูกาแฟนะฮะเดี๋ยวรอดู
อ๋อปิดเลยนะ โอเคอันนี้เราก็ได้กาแฟมาละ
โอ้เอารอบนี้ไม่กระเด็นไหมพี่
นอกนี้ไม่กระเด็น
ใช้ไฟเบาเลยฮะ
ใช่ใช่อันนี้เราค่อยๆดิบ
ก็โอเคนี่
ผักลองแล้วอ่ะ
รอบนี้สวยนะ รอบนี้ดูดีทำให้ผู้หญิงกินแล้วทำให้ดูดี
ให้ป้าไปไหม
จริงๆปิด
พี่ฟางกระเด้ง
เออนางว่าอยู่
เดี๋ยวได้อีกจานนึงนี่แหละจานต่อไปไม่ได้แล้ว
โอ้เป็นไง สีสันโอเคเลยเนี่ย
เนี่ยผักเนี่ย
ต้นมันไม่ได้
อ๋อเดี๋ยวค่อยเอาทีหลัง
โอเค
โอเค
นี่
แล้วก็
อย่าบังครับ
ค่อยทำแล้ว
ใส่นมข้นๆอีกแล้ว
นมข้นกัง
อันนี้ไม่ต้องขาย
คนเกินนมเนี่ย
นมข้น ที่เป็นหลอดบีบไปไหนก็ไม่เอามาด้วยนะ
<laughs>
พี่เอาแบบนี้มาให้ถ่ายรายการนะ หลอดบีบอย่างดีๆก็มีนะ
มีหาไม่เจอ
ก็เอาง่ายรายการไม่ได้มีสปอนเซอร์ไม่ได้มีอะไรนะก็หาอะไรได้ในบ้านก็เอานั้นมาถ่าย
เออหยิบจับเจออะไรก็เอานะ
ใช่เจออะไรก็เอามาน้ำเปล่านี่ก็วางอยู่หน้าห้องน้ำอ่ะ
นี่ว่า หยิบอะไรก็หยิบ
น้ำเปล่า
ใช่
ก็เอามา
ดีนะเขามีอุปกรณ์ให้ถ่าย
ใช่ ทำกันไป แต่ฝากไว้นะฮะคลิปนี้อาจจะไม่ได้มีอะไรมากมายแต่ว่าคลิปต่อไปที่จะลงแล้วเปิดตัวจริงๆเนี่ย เดี๋ยวรอดูว่าคลิปนั้นเนี่ยจะสุดยอดขนาดไหน เดี๋ยวรอดูนะฮะ เป็นคลิปแกล้ง แบบโหดมาก บอกไว้แค่นี้
ถ้าทำกะเพราปลาก็น่าจะดีนะ
อ่ะ อันนี้เป็นของพี่เอสนะครับ นี่ใส่นมด้วย
โอ้ย
คอหมูย่าง
เอ๋มันเนี่ย
น่าจะได้นะ
เก่ง
เหมือนตอนเด็กที่ชอบเล่นขายของอะเนาะ
ใช่
ก็จะมีเด็กๆแบบว่านั่งเล่นนะกาแฟไหมคะโกโก้ไหมคะ
นี่แหละ
บางทีก็แดกน้ำขี้ดินบ้าง เคยกินบ้างผมก็เคยกินน้ำขี้ดินอะไรเงี้ยกิน
เคย บางทีเอาเทียนมานั่งจุด
เพื่อนบอกว่าเป็นโกโก้อะไรเงี้ยก็ทนกินให้เพื่อน
ใช่นี่ได้แล้วครับ
เอาใบไม้อะไรมาใส่
อันนี้ก็ได้แล้วอันนี้สำหรับของพี่เอส
อันนี้ก็เหมือนเล่นขายของนี่ก็เล่นขายของนะเนี่ยดูแต่เขาจัดร้านหรูหน่อย อันนี้เป็นร้านกาแฟอันนี้เป็นร้านส้มตำก็อยู่ใกล้ๆกัน
โอเค
นี่เดี๋ยวเอาไปเสิร์ฟ
นี่ก็ได้แล้ว อันนี้ก็ของ PS ก็จะเป็นลาเต้นะครับ
ลาเต้
เฮ้ย
เอ้ยโควิดปะเนี่ย
ฉุนกะเพรา
เฮ้ นี่ของพีเอส
กินได้เปล่า เออมันจะหกน้ำขี้ดินขี้ดงขี้ดินด้วยเออเหมือนน้ำ
30 บาทครับ
เดี๋ยวดูมา
ขี้ตมเลยอ่ะ
ดูพี่เอสกิน นี่ เป็นไง
มันขมมาก มันขำอะไรมันใส่อะไรไปวะฟิล์ม่
ไม กาแฟบดอันเนี้ยบด
ขำ เหรอ
ใช่อันนี้บทอันนี้
อืม
มันขำอะไรอ่ะ
หมดดิ ครับหน้าพี่นี่แหละ
นี่
ก็เราเล่นขายของกันอยู่เนี่ย
ได้อยู่ไหม
ได้อยู่ได้อยู่
คะแนนเต็ม10
คะแนน50เอ้ย10 เต็ม
เต็ม 10
10 ให้เท่าไหร่
ไม่ถ้ารู้ว่าเป็นคนที่เพิ่งเริ่มทำอ่ะ ให้7
ก็ถือว่าโอเคนะ
เอ้ยก็โอเคก็เกินครึ่งก็เกินครึ่ง
จะ ที่เขาให้7เพราะอะไรป่ะอันเนี้ยเป็นการกินกาแฟเขาครั้งแรกในชีวิต ผมไม่รู้ว่ากาแฟรสอื่นเป็นไง
ใช่ไม่รู้ว่าค่ามาตรฐานมันอยู่ตรงไหน
ใช่
นี่ดูเขาเล่นขายของเขานี่
ไม่รู้ค่ามาตรฐานอยู่ตรงไหน
เขาเล่นขายของเขา เฮ้ยไม่ได้ขาย ไม่ได้เล่น
จบคลิปเลย
นี่ ฝากไว้ด้วยนะครับนี่ สแต็กแดกตำครับอันนี้เป็นตำปูอัด น่ากินนะ
ครับ
เดี๋ยวผมจะสั่งกินตรงนี้
อ่ะโอเคก็
อ่ะ ปิดรายการวันนี้อยู่กับต้นสีฮิหนองบอ
เจอกัน สายสี่
สายสี่ครับผมก็ฝากไว้ด้วยกับช่องไอเฮียเดย์นะฮะ
ครับ ครับ
บายเดย์ทุกที่เดี๋ยว จะไปอยู่ที่ไหนอยู่แม่งทุกที่ในประเทศไทย
ใช่ ใช่
เดี๋ยวเจอกันทุก EP ทุกอะไรเงี้ยเดี๋ยวดูว่าผมจะโผล่ไหนบ้าง
ครับ
เพราะจริงๆแล้วตอนที่ไม่ได้ทำรายการไม่ได้ทำคลิปเนี่ยก็โผล่แม่งทุกที่เหมือนกัน
ใช่
เดี๋ยวดูกันฮะ
เดย์ทุกที่ฉายาคือจริงๆแล้วเดย์คือเดย์ทุกที่อยู่แล้วฉายาเขาไปทุกที่
เป็นเดย์ทุกที่อยู่แล้ว
โอเคก็ต่อจากนี้ไปก็ฝากด้วยนะครับฝากกับ channel ของเดย์ทุกที่ด้วยนะครับ
ฝากไว้กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะฮะ
ครับ
ยังไงก็ฝากไว้อ้อมอกอ้อมใจทุกท่านด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ